ฟังข่าวกันทุกวันทุกวีผมก็มีข่าวดีที่จะบอกให้ฟัง ราคาของขายตามท้องตลาดเสื้อผ้าขาดขาดขายตัวละบาทเลลัง กะปิน้ำปลาหรือปลาร้าปลาเจ้าหัวผักกาดเน่าๆแถมให้ไม่เอาสตังค์ ต่อไปนี้ฟังข่าวราคาสินค้าประจำปีกันได้แล้วนะครับข้าวสารบูดและตากแห้งราคาปีบละ7 จุดดอลลาร์
7 จุดดอลลาร์เนี่ยคิดเป็นเงินไทยเท่าใดล่ะครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันส่วนกะปิทำด้วยก้างปลาอย่างดีกิโลกรัมละ8 รูปี
8 รูปีคิดเป็นเงินไทยเท่าใดล่ะครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันและทองคำแดงผสมตะกั่ว
ราคาบาทละเท่าใดล่ะครับ
ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันต้องถามตามร้านเขาดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่แล้วจะมาบอกให้ทราบทีหลัง
อ๋อ
เครื่องประทินของกินอื่นๆราคาไม่ยั่งยืนมันลงขึ้นเร็วจัง ราคาสาวเมื่อตอนเช้าเดินผ่านถามดูบางบ้านเท่าข้าวสารหนึ่งถัง ข่าวใหม่ยังมีสาวเศรษฐีหาคู่เป็นแม่ไม้ใจสู้จะหาคู่ไว้กอดนาง สำหรับผู้ต้องการจะเลือกคู่ขณะนี้ไปสมัครกันได้แล้วนะครับ
แม่นไผสิหาครูล่ะครับ
อ้าวก็ที่หนังสือพิมพ์เขาลงข่าวประกาศโครมโครมอยู่นั่นยังไงล่ะมีตั้งแต่อายุ50 ปี60 ปีจนถึง70 ปี
โอ้ นี่มันคนใกล้สิเข้าลงผีมือสองมือบ่แม่นบ่นี่ เขาซื้อหยังล่ะครับ
เรื่องชื่อนี่จำไม่ได้แน่ต้องไปถามเขาดูก่อนแล้วจะมาบอกให้ทราบภายหลัง
อ๋อย
ข่าวต่อมา ดินฟ้าอากาศฟังกันให้แน่ชัดจะประกาศให้ฟัง คืนวันนี้ฝนจะตกไม่ตก คืนนี้ไม่ตกมันจะไปตกวันหลัง ฟังข่าวคมลอยจากหนุ่มน้อยฝอยข่าวผมไปนั่งกินเหล้าแล้วเก็บมาเว้าให้ฟัง ต่อไปฟังข่าวสุดท้ายจากกรมอุตุวันนี้ฝนจะตกที่ภาคเหนือ15 4กระป๋องนมกับ2ถ้วยชาที่ภาคใต้ก็จะตกกระปริดกระปรอยไม่ค่อยแน่นอนส่วนทางภาคตะวันออกและตะวันตกฝนก็จะตกเหมือนกันสำหรับในภาคกลางกรุงเทพมหานครคืนนี้หรือวันนี้ฝนไม่ตกมันจะไปตกพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่ตกมันก็จะไปตกมะรืนนี้หรือถ้ามะรืนนี้ไม่ตกมันก็จะไปตกวันอื่นๆตกจนได้ไม่วันหนึ่งก็วันใดถ้าตกมาเมื่อไหร่ก็จะรีบมาประกาศให้ทราบทีหลัง
โอ้ยนี่มันข่าวขี้แกบดอกนี่หยังคือบ่ค่อยแน่นอน
แม่นแล้วแม่นแล้ว ข่าวต่อมาดินฟ้าอากาศฟังกันให้แน่ชัดจะประกาศให้ฟัง คืนวันนี้ฝนจะตกไม่ตก คืนนี้ไม่ตกมันจะไปตกวันหลัง ฟังข่าวโคมลอยจากหนุ่มน้อยฝอยข่าวผมไปนั่งกินเหล้าแล้วเก็บมาเว้าให้ฟัง